สวัสดีค่ะ พบกับกิฟฝ่ายขาย Open Road เช่นเคยนะคะ วันนี้คันที่กิฟจะนำเสนอนั่นก็คือ BMW ห้าสองห้า D นะคะ เครื่อง สองพัน Twin Power Turbo นั่นเองค่ะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ book service ครบค่ะ คันนี้สวยและน่าใช้งานมาก เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะ ว่าจะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ ค่ะลูกค้าค่ะตอนนี้กิ๊กก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในดูหรูหราน่าใช้งานมากเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลค่ะ คอนโซลด้านหน้าก็เป็นลายไม้นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ BMW ห้าสองศูนย์ D คันนี้เครื่อง Twin Power Turbo เครื่อง สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เกียร์ แปด speed ค่ะ อัตราสิ้นเปลืองคันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรนะคะลูกค้า เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามี memory ปรับได้ สอง ระดับนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ คืออัตราเร่งดีมากๆเลย ประหยัดน้ำมันสุดๆ ยี่สิบเอ็ด กิโลลิตรนั่นเองนะคะ เครื่องดีเซลทนทานไม่จุกจิก ช่วงล่างเนี่ยนุ่มนวลนั่งสบาย ม่านหลังไฟฟ้า book service ครบนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชมคันจริงๆได้ที่ Open Road นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ทางเรามีรับจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถดีๆ ไว้ใช้สักคัน ให้นึกถึง BMW ห้าสองศูนย์ D เครื่องดีเซลคันนี้นะคะ ได้ความประหยัดและคุ้มค่ามากเลยค่ะสำหรับวันนี้กิฟต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ